Try me, I deserve it. No time to have you lurking. You make a like, now you don't like it. You know I dealt with you the nicest. Nobody touch me in the right. Just get ready for work, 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 work. To me, I be work, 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 work. To me, I be work. To me, I be work.
ถ้าเป็นร่วมกตัญญูอ่ะเราสองคนไปอยู่แล้วพอต้องไปเก็บอีปิงค่ะ
อ่า อ้าว
แต่สภาพกูไม่น่าเก็บสภาพมึงอะน่าเก็บ
สภาพมึงอ่ะไม่น่าเก็บถ้าสภาพมึงต้องใช้สภาพลากค่ะ
สภาพมึงก็ไม่น่าเก็บสภาพมึงน่าเอาไปลบวัดเลยหยอก
ของมึงเก็บไม่ได้เพราะไม่มีโรง
พี่ดอก
นี่นะคะเรามาพบผู้บาดเจ็บคือลิเกนะคะตอนนี้ตกเวทีคอหักค่ะ มันต้องเริ่มจากมึง
ไม่เอาถือว่าเป็นเคสใหญ่
เคสใหญ่อะไม่ใช่กูเพราะกูเล็กมึงอะเคสใหญ่ของจริง
มีเหตุครับอันนี้
อันนี้เคสที่จริงและเคสเคสที่สาหัสด้วย
อันนี้เคสจริงๆที่เราต้องเจอแล้ว อันนี้ของจริงครับพี่
อันนี้มาทำอะไรที่ปั๊มอะเด็กปั๊มเหรอ
มาทำอาชีพไม่เชิงเป็นอาชีพ
แม่บ้าน
ไม่ใช่เป็นร่วมกตัญญู
ร่วมกตัญญู
เอาแล้ว
ไม่แล้วมันไม่ดราม่าเหรอ
ไม่หรอกครับเขาจะสอนเราให้ถูกต้องว่ามันเป็นยังไง
แต่มันก็ไม่ใช่อาชีพนี่ใช่ปะ
ใช่ครับ
อันนี้มันไม่ใช่อาชีพเป็นอารมณ์เหมือนจิตอาสาถ้าอย่างนั้นเราต้องมีการเรียนมีอะไรก่อนปะ
มีครับเรียนรู้อุปกรณ์ปฐมพยาบาลเบื้องต้นอาจจะมีออกแบบเคสเบาๆ
เฮียเข้าบ้านอย่างเงี้ยเหรอ
จับงู
คืออันนี้คือ
เมียจับงู ถ้าเป็นร่วมกตัญญูอ่ะเราสองคนไปอยู่แล้วพอต้องไปเก็บอีปิงค่ะ
อ่ะ อ่ะ อ้าว
แต่สภาพกูไม่น่าเก็บสภาพมึงอะน่าเก็บ
สภาพมึงอ่ะไม่น่าเก็บถ้าสภาพมึงต้องใช้สภาพลากค่ะ
สภาพมึงก็ไม่น่าเก็บสภาพมึงน่าเอาไปลบวัดเลยหยอก
ของมึงเก็บไม่ได้เพราะไม่มีโรง
พี่ดอก
เอาไปตอนนี้ต้องไปเรียนก่อนใช่ไหม
ครับผมจะบอกพี่เขาไปเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยว
เอาล่ะ
หาพี่เขาเลย
โอเค
Work, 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 work. To me, I be work.
สวัสดีค่ะอันนี้คือพี่อุ๊บพี่อุ๊บมีหน้าที่อะไรบ้างคะ
หน้าที่ของอาสาของเราหลักๆก็คือการช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บผู้ป่วยส่วนที่เสริมก็คือจับสัตว์เลื้อยคลานรถประชาชนเสียระบบยางระบบแบตเตอรี่พูดง่ายๆว่าถ้าเกิดที่เรียกโดยรวมเขาก็ไปเรียกว่าเป็นกู้ภัย
อ๋อกู้ภัยคือใครมีแบบภัยตรงไหนเราก็ไปไม่จำเป็นต้องตาย
แต่ว่า มีภัย ใช่ครับในส่วนของด้านที่จะเก็บผู้เสียชีวิตเนี่ยเราจะเป็นคนช่วยแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่หนึ่งท่านของสำนักงานใหญ่เลยเขาก็จะมีหน้าที่เก็บศพโดยเฉพาะ
ไม่ใช่ใครก็ได้จะเดินไปเก็บศพ
ต้องไม่ใช่ครับผมส่วนใหญ่เนี่ยจะคิดคิดกันหมดว่ารถมูลนิธิเก็บศพที่เป็นแบบนั้น
อันนี้คือเรียกว่ากู้ภัยที่ร่วมกตัญญูเนี่ยคือใครมีเจ็บป่วยฉุกเฉินรถยางแตกยางแบนเลยคือเราไปช่วยหมด
ยางแบนไม่ต้องโทรตามกู้ภัยมึงไปร้านปะยางปะ
สมมุติว่าเอาง่ายๆคือเฮี้ยเข้าบ้านก็คือเราก็ไปช่วยได้
ใช่ครับผม
อ๋อไปได้หมดเลย
เอาก็ได้โทรแจ้งเลยตอนนี้เข้ามาแล้วหนึ่งเนี่ย
เอา
ได้ครับเดี๋ยวเราจะมีเชือกบ่วงคล้องคอ
เอ้ย
เฮ้ยเอาจริงเหรอ
เฮ้ยเฮี้ยอ้วนเฮี้ยอ้วนเขาเรียกกันเฮี้ยอ้วน
ไอ้อ้วน
ถ้าพวกเราสามคนเนี่ยอยากเป็นจิตอาสาอันดับแรกเราต้องเริ่มทำอะไรก่อนครับพี่
เริ่มแรกอะเริ่มจากทำแผลที่ถลอกตามร่างกายเล็กน้อยแผลเล็กๆน้อยๆเนี่ย
อ๋อ แล้วอย่างสมมุติว่าอย่างเงี้ยคือหน้าถลอกเนี่ยกดรองพื้นหรือว่าเป็น
สภาพนี้ต้องไปหาหมอศัลยกรรม
แล้วแล้วแล้วเงี้ยผิวถลอกอะคะที่แบบพอกบีบีมาแล้วแบบว่ามันลอก
ไม่มีค่ะไม่ได้พอกมา
แต่สงกรานต์รู้สึกว่าถลอก
ถึงจะผ่าค่ะ
ก็คือเริ่มจากแผลถลอกเล็กๆน้อยๆไปก่อน
ใช่ครับ ก็เริ่มขยับไปเรื่อยๆการช่วยเหลือ ผู้บาดเจ็บจากกระดูกหักเราจะต้องมีการดามเพื่อลดการบาดเจ็บของผู้ได้รับบาดเจ็บก็นำส่งโรงพยาบาลให้อย่างปลอดภัย
อีกเรื่องหนึ่งหนูอยากถามว่าต่อวันอย่างเงี้ยพี่มีมีเคสเข้ามาทุกวันไหมคะ
จะมีทุกวันครับ
แล้วมาถูกช่วงกันนะมึงไอเชน
มาเวลานี้กำลังมันเลยครับผมก็จะไม่สามารถกำหนดได้ว่าวันนี้จะมีเคสคนไม่หรอก
ไม่มีดีกว่า
ไม่ก็คือประชาชนอยู่ดี
ไม่มีดีกว่าขอ
ขอเรียนรู้แล้วกันขอให้ไม่มีเอาไปค่ะเราไปเรียนรู้กันดีกว่าว่าต้องเริ่มอะไรบ้าง
อ่า ได้ครับ ได้ครับ
ค่ะไป นี่นะคะเรามาพบผู้บาดเจ็บคือลิเกนะคะตอนนี้ตกเวทีคอหักค่ะ มันต้องเริ่มจากมึง
ไม่เอาปิงปิงนั่นแหละ
ถือว่าเป็นเคสใหญ่
เคสใหญ่อะไม่ใช่กูเพราะกูเล็กมึงอะเคสใหญ่ของจริงไปเร็ว
เธอเป็นแผลทั้งหน้าเลยไม่เป็นไรมาเถอะ
มึงจมน้ำตายจริงๆเร็วๆเขาเล่นได้ปกติเขาก็ต้องซ้อมก่อนเออ
นอนที่พื้นเลยครับ
นอนที่พื้น
ใช่
ไม่เดี๋ยวถามนิดนึงจะยกไหวไหมคะอย่างนี้
ไหวครับ
เอาไหวเนาะ
ร้อยกว่าโลผมก็ยกกันมาแล้ว
อ่า
อันดับแรกเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่ไปบล็อกคอ
อืม
อ่าสมมุติว่า
อ่า
มึงเจ็บอยู่เจ็บอยู่เออ
ที่เกิดเหตุ
โอ๊ยโอ๊ย
แล้วนี่คือทำอะไรคะท่านี้
อันนี้คือการ save คอเพราะคนไข้เนี่ยที่เกิดอุบัติเหตุอ่ะบางคนมีโรคประจำตัวชักแล้วประสบอุบัติเหตุก็มี
ชักนี่ก็ชักเมื่อเย็นก็ชักมา
อ่าอันนี้ไม่รู้ชักอะไรผมก็ไม่รู้นะดูแล้วก็ตุกกระตุกกระตุกอันดับแรก
เฮ้ยไม่ใช่
save เขาแล้วเนี่ยเขาก็จะมีการซักถามผู้ได้รับบาดเจ็บ
ถามด้วยค่ะพี่
เจ็บไหมคะ
ถามว่าเป็นยังไงบ้าง
<laughs> ให้เขาถามมึงสัน
อันนี้คนไข้ตอบเราได้เนี่ยเราก็จะถามเขาแล้วว่าเจ็บปวดตรงไหน
เจ็บปวดตรงไหนคะพี่
อ่า สมมติว่าเจ็บปวดต้นคอก็จะมีเจ้าที่เรามาใส่เฝือกดามคอก็เป็นการ save save กระดูกต้นคอครับ
จับได้เลยนะครับผู้ชายเหมือนกันครับพี่
คุณว่าเป็นสองคนเนี้ยเป็นเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปช่วยเหลือ
เอาได้ดิ
อันเนี้ยผมจะยังไม่ให้ทำเพราะว่าอันนี้มันยากเพราะว่าการที่เราบล็อกคอถ้าเราบล็อกผิดมันมีโอกาสส่งผลซ้ำเติมอาการบาดเจ็บของผู้บาดเจ็บ
อ๋อก็คือเคสเนี้ยถ้าสมมติคนจะทำจริงๆก็ต้องเป็นพี่ที่มีความรู้จริงๆ
ใช่ต้องถูกการมีการฝึกหรืออบรมมาก่อนแล้ว
อืม
กระเป๋ายาครับ
กระเป๋ายา
หนึ่งใบอันนี้เราจะเรียกว่าถ้าภาษาแบบวัยรุ่นเลยคือน้ำเกลือพวกผมจะมีหน้าที่คือล้างคราบสิ่งสกปรกออกและปิดแผล และนำส่งโรงพยาบาล
พี่ก็ตั้งใจล็อกเหมือนมันมาหักจริง
พอแล้วก็ได้ครับพี่มึงนอนลงไปเลยอย่าเพิ่งนอนลงไปก่อน
ผมจะบอกว่าการล้างแผล
จริง
อุ้ย
ผู้ป่วยไม่ได้เป็นอะไรมากนะผู้ป่วยแข็งนะ
แล้วงั้นแขนเนี่ยเอาแขนเนี่ยถลอกง่ายๆเลยครับ เวลาผมให้ปุ๊บราดได้เลยครับ
เป็นแผลตรงนี้เป็นแผลตรงนี้อ่ะ
อ่าราดไปเลยอ่านั่นแหละ
ปีนิ้วเช็ด
สมมติว่ามีถุงมือแล้ว
เราไม่ต้องกลัวเจ็บเวลาเราล้างเราลูดไปเลยค่อยๆลูดค่อยๆลูด
อ่ะในที่สุดเราก็รู้พี่ปิงพอกผิวมาจริงๆนะคะ
อ่านะครับ
โลดโลด
เราลองเช็ดรอบๆแผลด้วยเช็ดรอบๆแผลเสร็จ
รอบรอบรอบตัวเลยเหรอคะ
รอบทั้งตัวก็ได้ครับอ่าไปเลย
อ๋อ
น้ำมันไหลมาตรงนี้อะ
ที่เราล้างแผลเช็ดแผลเสร็จแล้วเราก็จะปิดเวลาแปะเราจะแปะขวาง
เอางี้
อ่า
ไม่ถึง
อ้าวขอโทษค่ะพี่
โอ้ยหักแล้วมั้งเพื่อนใจเย็นๆกูบอกแล้วอย่าเมามาก เมาเมาเมาอ่ะหายแล้ว
แค่นี้เองนี่คือหน้าที่ปฐมพยาบาลเบื้องต้นเดี๋ยวจะให้ทีมงานจำลองให้ดูว่าขาหัก ต้องทำยังไง
อ่ะเดี๋ยวลองขาหักดู
อ่าเดี๋ยวขาหัก
กูอีกแล้วถอดก่อนถอดสร้อยออกก่อนลูกปะ
อี พี นี้เราจะไม่ค่อยทำอะไรมากเราให้ความรู้แล้วกัน
เออให้ความรู้แล้วกัน
แล้วกูขาหักตรงไหน
นี่ไง เป๊ะ เป๊ะไม่อะไรเป๊ะ
เดี๋ยวพี่รบกวนออกครับเดี๋ยวเจ้าที่เข้ามาแล้ว
อ๋อ โอ้ยปิงนึกถึงพ่อแก้วแม่แก้วไว้นะปิง เฉยๆอีปิง แล้วไทยมุงก็จะเป็น feel นี้เนาะ
ครับอันนั้นก็คือ
ไลฟ์สดไลฟ์สดค่ะ
พวกผมก็จะมีหน้าที่อันดับแรกเลยคือว่าใช่ญาติไหมครับ
อ๋อ
อ่าถ้าไม่ใช่ญาติผมรบกวนเก็บโทรศัพท์หรือว่าอย่าถ่ายเพราะว่าบางคนถ่ายแล้วเหมือนเป็นการประจานผู้ได้รับบาดเจ็บถ้าในมุมของผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ยถ้าเขาเสียหายเขาสามารถฟ้องร้องได้
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเป็นความรู้นะคะสำหรับไทยมุงทั้งหลายเวลาชอบถ่ายคลิปถ่ายอะไรมันเขาฟ้องได้นะแล้วก็ทำเร็วมากเลยเนาะ
เวลารถล้มรถอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ
เขาโดนไข่ผู้ป่วย
ต้องขอโทษครับ แต่เราไม่ได้มีความคิดแบบตรงนั้น
อ๋อ อ๋อหนูมีหนูมีเลยถ้าพี่คนนี้ล้มอ่ะหนูมีเลยแหละ
อ่าถ้ามี
เฮ้ยพ่อหมีพ่อหมีตอนนี้ผู้ป่วยหญิงนะคะนอนขาหักอยู่ร่วมกตัญญูนะคะกำลังพัน
ไปถอดชุด
advance แล้ว
มีเหตุครับอันนี้
มีเคส
นี่คือ
อันนี้เคสที่จริงและเคสเคสที่สาหัสด้วย
อันนี้เคสจริงๆที่เราต้องเจอแล้ว อันนี้ของจริงครับพี่
ไม่ต้องกลัวจะอธิบายให้ดูว่าให้เราเข้าใจกันว่าสถานการณ์มันเป็นยังไงได้รับ การขออนุญาตจากหัวหน้าของร่วมกตัญญูจังหวัดปทุมธานีขอให้ทีมงานได้รับ การใส่เสื้อของร่วมกตัญญู
โอ้ยขอบคุณ
นะครับเพื่อเพื่อที่ว่า
โอ้ยขอบคุณค่ะ
อย่างน้อยเราลงที่เกิดเหตุเนี่ยเราจะได้มองเป็นทีมเดียวกันว่าเป็นอนุญาตแจกเสื้อครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ เสียสละด้วยใจเพื่อรับใช้สังคม
Work, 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 work. To me, I be work. To me, I be work.
คือตอนนี้เรารับแจ้งมาแล้วมีอุบัติเหตุผู้ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์คือเคสเนี้ยแจ้งมาว่าคนไข้อาการสาหัสเดี๋ยวเบื้องต้นตอนนี้ขอสนับสนุนรถโรงพยาบาลคือขอระบบ advance เลยสูงสุดเลยเพื่อสนับสนุนมาที่เกิดเหตุตรงนี้เรากำลังจะไปที่เกิดเหตุและเดี๋ยวผมจะพาไปดูกันว่าการทำงานเป็นยังไงเอ๊ะรออะไรกันรอให้ตายกันเหรอเป็นคำที่เจอที่บ่อยมาก
ถ้าเราพูดในในนามของประชาชนทั่วไปถ้าเราไม่ได้มาสัมผัสตรงนี้เราไม่รู้เลยว่า
เคสนี้คือเคสอะไร ถูกต้องครับ
ทุกอย่างมันยากมากอย่างไฟหวอหลายคนนะเคยเป็นเราขับรถอยู่อะมึงมีจริงปะเนี่ยถูกปะมึงมึงหวอจริงป่ะพอเราได้มาอยู่ตรงนี้เรารู้เลยว่า
ใช่ ครับ อ่า ครับ
เป็นตายอ่ะต่อให้ไม่ได้ไม่ได้ตายที่เราพี่เขาก็ต้องรู้สึก
อย่างที่เขารณรงค์กันว่าหนึ่งนาทีก็มีค่า
อย่างอันนี้เราไปในฐานะที่ว่าเราไปให้ความรู้เนาะอันนี้บอกก่อนแล้วเราไม่ได้ไปวุ่นวายเราพี่เขาก็ไม่ให้เราลงเคสนะแค่เราไปดูว่าจริงๆอ่ะเขาทำอะไรบ้างบางบางคนชอบคิดว่าแบบกู้ภัยอาจจะไปเฉยๆใช
อ่า ใช่ ใช่ใช่ ให้ ให้พวกพี่ ลอง ไปเท่ๆเปิดไฟ่เรนเล่นไม่มีหรอกครับส่วนใหญ่คืออุบัติเหตุมีการยกเลิกเห็นรถวิ่งเปิดไฟเลนไปเนี่ยแล้วปิดไซเรนเนี่ยจะถูกมองว่าเปิดไฟเลนคุณไม่ได้ฟังวอคุณไม่รู้ว่าเคสนี้ยกเลิก
อันนี้เราก็อยู่ในเคสที่เกิดเหตุการณ์จริงนะคะ ซึ่งเราก็
ดูอยู่ห่าง
ดูอยู่ห่างๆ
แล้วตอนนี้สถานการณ์เป็นไงบ้างครับ
ตอนนี้นะครับจักรยานยนต์
อ่าฮะ
เสียหลักชนกำแพงบ้านตอนนี้คนไข้เนี่ยหลังจากที่เช็ค vital sign แล้วมันจับได้ที่ประมาณเจ็ดสิบก็คือผิดปกตินะครับ
ซึ่งคนปกติจะมี
ใช อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อย ถ้าเจ็ดสิบนั่นคือมันมีภาวะผิดปกติของข้างในของร่างกาย ตอนนี้เคลื่อนย้ายคนเจ็บขึ้นรถเพื่อให้ออกซิเจน support ไปก่อน
บางคนที่ว่าทำไมไม่เอาขึ้นรถแล้วออกไปเลยคือต้องต้องรอก่อน
ตอนนี้อยู่ในก้ำกึ่งคืออยู่ในขั้นว่าต้องใช้รถ ambulance
อันตรายไหมคะเคสนี้
อันตราย
แผลบาดเจ็บเขามีอะไรบ้างคะพี่
แผลบาดเจ็บที่ตามตัวไม่มีทีแรกเลยคือคนไข้มีอาการเหงื่อออกตัวเย็นเหงื่อออกตัวเย็นก็คือมีภาวะผิดปกติของด้านในร่างกายเลือดไม่ออก
ช้ำใน
อันตรายเนอะ
ใช่ครับลักษณะคล้ายๆช้ำใน
เพราะว่า ไม่เป็นแผลแต่ว่าอุกข้างในอ่ะ
ใช่ครับ อยู่คนไข้
เฮ้ยขอให้ไม่เป็นไรมากเลยนะคะ
อันนี้เขาก็ต้องคอยเรียกคอยอะไรอย่างนี้ตลอดปั๊ม
ก็ต้องมีการเรียกคุยกันตลอดคนไข้คนไข้คอยปลุกอาการสามารถเปลี่ยนได้ตลอดเวลาก็ต้องคอยเรียก
ปิง
เขาก็ต้องคอยเรียกสติดิเอม
ปิง
ตอนนี้นะคะเราก็มาอีกเคสหนึ่งแล้วค่ะเป็นเคสที่สองนะคะ
อันนี้ก็เป็น อุบัติเหตุขับรถมอเตอร์ไซค์
ค่ะ
เฉี่ยวชนกับรถกระบะผู้ได้รับบาดเจ็บอะ บาดเจ็บเล็กน้อยไม่มีอาการทางกระดูกพูดง่ายแผลถลอกเดี๋ยวผมจะให้ลองใส่ถุงมือแล้ว
อืม เอาโอ้ย
ลองดูลองดูไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพวกผมช่วยลองดูอ่ะมาลองดู
ไม่กล้า
ไม่กล้ามันมันเป็นแผล
ก็นั่นแหละมันจะเป็นแผลถลอกอย่างที่ผมบอกมันไม่น่ากลัวเลย
อ๋ออันนี้คือบอกก่อนเป็นเคสที่แค่ถลอกเฉยๆไม่ไม่ได้เป็นอะไรนะคะ
อ่าไม่ได้เป็นอะไรหนักหนาสาหัสอะไรผมก็จะให้ลองทำ
ขอหนูขอดูดีกว่า
ได้ลองใส่ถุงมือแล้วลองสัมผัสไหมลองดูไหม
ขอขอดูดีกว่าขอดูขอดูดีกว่า
ใส่ถุงมือแล้วลองสัมผัส
ใส่ถุงมือทุกคนแต่สัมภาษณ์คนเดียวอะ เป็น
อ่ะลองดู
ปิงปิงทำไป
อันนี้คือเช็ดเลยเหรอคะ
เช็ดได้เลยครับเพราะว่า
แสบนิดนึงนะคะ
อ่าเช็ดรอบๆแผลด้วยสังเกตว่าที่แผลบางทีมันจะมีสะเก็ดฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่อยๆปาดไม่ต้องปาดแรงรู้สึกเป็นไงบ้างพี่
ไม่กลัวค่ะได้อยู่
อ่าไม่กลัวใช่ไหม เริ่มสะอาดเสร็จแล้วปุ๊บไอ้ที่เปียกก็ระวังเพราะมันถือว่าเลอะแล้วเช็ดก่อนเช็ดรอบๆอ่าเช็ดที่แผลให้มันแห้ง ซับซับซับพอเสร็จแล้วปุ๊บแห้งชัวร์แล้วเราก็ทิ้งแล้วเอาอีกอันนึง
ใช่ไหมคะ
แปะลงไปครับ
อันนี้นะคะ
อ่าเราจะติดสกอตเทปแบบเนี้ย ติดวางอ่าเดี๋ยวน้องจะส่งให้อ่าที่ลอง
อ่าโอเคค่ะ
อ่า
โอ้ยนางฟ้านางสวรรค์เนาะอีปิงอ่ะมันเคยเป็นอันนี้รู้เปล่ามีเด็กอายุเท่าไหร่นะเป็นเหมือนเด็กอะจำได้ป่ะที่โดนฟันแขนมาแล้วอีปิงมันจอดรถลงไปช่วยเขาเลยนะจริงๆอันนี้คือไปอุ้มไปโรงพยาบาลเลยอะมันเป็นคนดีนะอีปิงอ่ะแต่สภาพมันไม่ใช่เฉยๆ โอ๊ย
มีคนเก็บดูแลรักษา
อะไร
อะไรอ่ะ
แมลงแมลง จะกลัวไปหมดมึงจิตกูไม่อยู่กับเนื้อกับตัวมันกลัวไปหมดเลยอะตอนนี้เป็นอะไรไม่รู้อะ
เอมเอ้ยเอาจริงๆนะมึงสองคนอะเรียนมาทำไมเรียนเมื่อกี้มาทำไม
ไม่คือเป็นจิตอาสาจริงๆเป็นกู้ภัยจริงๆเราก็ทำได้อันนี้คือเราไม่อยากไปทำเพราะว่าไม่อยากไปขัดขวางหน้าที่พี่เขา
ไปเงงงงะไง
เป็นนาทีชีวิตไงเราก็ไม่อยากไปแบบ
คืออีสองคนนี้คือเขาก็กลัวกลัวว่าทำอะไรไม่ถูกหรือว่ากลัวว่าเขาจะเจ็บหนักไปกว่าเดิม
เกะกะ เออ ใช่เพราะนี่มันคือคนจริงๆสถานการณ์จริงๆแล้วไง
มันอยู่ที่โคตรจิตใจจริงๆอ่ะมันอยู่ที่จิตใจคนจริงๆไม่มาทำแล้วเพราะ เนี่ยแค่ได้ยินอันนี้กูก็จะเป็นลมแล้วอะ
แต่วันนี้เราเจอเคสรถชนสองเคสเลยนะ
ใช่
ไม่อยากให้คนประมาทเลย
เออมีความในใจอะไรนิดนึงอยากจะบอกไหม
ให้อยากให้เข้าใจ
ค่ะ
คนที่ใช้รถใช้ถนนเนี่ยเข้าใจนิดนึงพวกผมเนี่ยหรือกู้ภัยทั่วประเทศเนี่ยที่เขาวิ่งจนไฟเปิดไฟเปิดเสียงเนี่ยไม่ได้เปิดเล่นๆมันมีอุบัติเหตุจริงๆอันดับแรกคือสำคัญเลยว่าระหว่างที่ผมเปิดสัญญาณไฟเลนสัญญาณเสียงอยากให้ให้ทางถ้าเกิด
อ่า เออก็คือนิดนึงอ่ะถ้าสมมติว่าเราช่วยอะไรไม่ได้จริงๆเจอรถหวอชิดขวาชิดซ้ายเลย
ใช่ครับ
ขอให้หน่อยเนอะอันนี้ถือว่าช่วยแล้ว
มันคือนาทีชีวิต
เออแค่นี้ก็ถือว่าช่วยแล้วอ่ะง่ายๆถ้าเป็นญาติเราเนาะเออเราก็ต้องช่วยก็จริงๆแล้วอาชีพนี้ใครทำก็ได้คะแนนเราก็ไม่อยากให้ตัวเองอันนี้มันไม่ใช่อาชีพแต่เป็นจิตอาสาตรงนี้ใครจะมาทำก็ได้อยู่ที่ว่าเรามีพละกำลังเวลามากน้อยแค่ไหนใครอยากจะมาทำก็ลองติดต่อจากศูนย์ใกล้บ้านเอาก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่เยี่ยม
ใช่
ค่ะ
เป็นที่พิเศษสละ
ที่เสียสล
ที่เสียสละ
ต่อสังคม
ะใช่
อ่ะก็คือนั่งกันมาแบบว่าหลายชั่วโมงแล้วอะก็ดีแล้วที่ไม่มีเคสน่าจะไม่มีแล้วแหละเนอะน่าจะไม่มีแล้วแหละพอนั่งกันนานแล้วทางรายการสะตุ๊ดจ๊อบขอมอบเงินสนับสนุนให้อาสากู้ชีพร่วมกตัญญูนะคะ
สำหรับคนทำด
สำหรับคนีทำดีอย่างนี้นะคะเราขอมอบให้ค่ะ สวัสดีค่ะมันมีอะไรในหัวเราเยอะมากที่อยากรู้ว่าทำไมต้องเป็นอย่างนั้นทำไมต้องเป็นอย่างนี้มีแต่คนอยากรู้อะไรเงี้ย
พอมาก็ได้ความรู้ใหม่นะ
ได้ความรู้ใหม่เลยได้ความรู้อย่างที่ตามที่เราบอกไปเลยก็ย้ำอีกรอบหนึ่งใครอยากจะเป็นจิตอาสาก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ใกล้ๆบ้าน
หรือมีทุนทรัพย์
มีทุนทรัพย์ก็สามารถบริจาคเป็นสิ่งของเขาบอกเลยเขาไม่รับเงินเขาบอกว่าให้เป็นสิ่งของเข้ามาที่ใช้ได้กิ๊บดำไม่ต้องที่คาดผมไม่ต้อง
แฮพีท
แฮร์พีทก็ไม่เอาขอเป็นอะไรที่แบบ
ต้นสูงก็ไม่เอา
ต้นสูงก็ไม่เอา
ผ้าก๊อซน้ำเกลือ
วันนี้รายการสะตุ๊ดจ๊อบขอลาไปก่อนใครมีอาชีพดีหรืออยากจะแนะนำเราเข้ามาก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เราก็ขอบคุณพี่อุ๊บค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คือส่วนใหญ่พวกผมทำเนี่ยก็คือจะใช้ความเร็วอยู่แล้วความเร็วผสมกับคุณภาพ
เรียนที่ที่หนูเคยเรียนมาพอเราทำฝั่งนี้แล้วคนป่วยเขายังไม่รู้ตัวจริงฝั่งเนี้ยที่เขาทะเลาะอีกฝั่งนึงให้เขาเตรียมแบมือไว้เลย
อ่าที่
แล้ว
ให้ทุกคนวนมาลดน้ำตรงนี้
กูว่าแล้วไง
ถ้าสมมติว่าอนาคตเราสองคนได้ไปเจอเหตุการณ์จริงอ่ะเราสองคนจะทำได้แต่อีปิงอ่ะมันเรียนรู้มาแบบนี้ไงเวลาเจอคนป่วยอ่ะอีปิงก็ลงไปนอนป่วยเขาด้วยนะเพราะเราเรียนมาแบบป่วย
กูว่าแล้ว
ผมเยอะอะ
ผมน้อยจริงๆผมน้อยมากจริงๆต้องถอดแฮปปี้ออกก่อนนะมันเป็นอุปสรรคต่อการทำงานนะ